สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกันในช่วงเวลาของที่นี่ Asia Update นะคะคุณพ็อกเก็ตสุรชาติและดิฉันตรีนปางมณีชาตรีค่ะ
ครับ
วันนี้ก็มาพร้อมกับความรู้สึกเสียใจนะคะกับครอบครัวของอากงนะคะที่ก็มีข่าวคราวที่เชื่อว่าทั้งคุณผู้ชมแล้วก็สังคมวันนี้คงจะได้รับทราบกันตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าวันนี้
ครับ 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 ครับ
กับการเสียชีวิตของอากงนะคะที่
นะครับ
ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำเนี่ยก็นาน
ครับ
นะคะหลาย
ก็การเสียชีวิตของอากงนะครับหรือคุณอำพลนะครับตั้งนพคุณนะครับท่านผู้ชมครับก็ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวทุกท่านนะครับวันนี้ก็ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถที่จะร่วมกันแสดงความคิดเห็นไว้อาลัยให้กับอากงกันบนหน้าจอที่
ร่วมเลย ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เอส เอ็ม เอส สี่หกแปด เก้าเก้าแปดแปด ครับ
วันนี้เราก็ได้เห็นนะคะ เอส เอ็ม เอสที่ปรากฏหน้าจอของสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม
ครับ
asia update ของเราเนี่ยทั้งวันเลยตลอดทั้งวันเลยนะคะก็เป็นการ
ครับ
ส่งข้อความในการร่วมไว้อาลัยนะคะแล้วก็แสดงความเสียใจกับอากงแล้วก็ครอบครัวของอากง
ครับ ครับ
ทุกๆคนด้วยนะคะวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวในหลายๆส่วนนะคะหลังจากการเสียชีวิตของอากงแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านของกรมราชทัณฑ์
ครับ ครับ
วันนี้ก็มีข้อมูลหลายๆอย่างออกมานะคะแต่ก็วันนี้คงจะต้อง อยู่ที่กระบวนการการพิสูจน์กันต่อไปถึงการเสียชีวิตของอากงนะคะว่าจะเป็นการเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวที่เคยมีการให้ข้อมูลกันมาก่อนหน้านี้
ครับ ครับ
หรือว่า เป็นการเสียชีวิตจากการ
สาเหตุอื่นใดนะครับ
รักษารักษาที่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะการรักษามันไม่ถูกต้องตามมาตรฐานหรือเปล่าอ่านี่ก็เป็นข้อมูลข่าวที่ออกมาเหมือนกันนะคะ
ครับ คืออากงนี่ป่วยเป็นโรคประจำตัวอากงเป็นมะเร็งนะฮะท่านผู้ชม
อืม ค่ะ
อากงเป็นมะเร็งนะฮะแล้วก็ในช่วงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาประมาณวันที่สี่นะครับอากงมีอาการปวดท้อง
อืม
คือปวดท้องมากครับแต่จากรายงานข่าวนะครับก็ได้เพียงยาแก้ปวด
อื
ยาแก้ปวดเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งทางกรมราชทัณฑ์นะครับก็ยืนยันเมื่อเช้ามามีกระแสข่าวว่าอากงนี่เสียชีวิตนะครับก็หลายๆภาคส่วนก็มองว่าเอ๊ะเป็นข่าวจริงหรือว่าข่าวปล่อย
ม ค่ะ อืม
จนกรมราชทัณฑ์นะครับได้ออกมายืนยันว่าอากงได้เสียชีวิตนะครับแล้วจริงๆครับหลังจากมีอาการปวดท้องตั้งแต่วันที่สี่พฤษภาที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
แล้วจริงๆนะคะ
นะครับแล้วก็ด้านพลตำรวจเอกนะครับสุชาติวงศ์อนันตชัยอธิบดีกรมราชทัณฑ์ครับก็ได้กล่าวนะครับว่าตนได้รับแจ้งว่านายอำพลตั้งนพกุลนะครับหรืออากงผู้ต้องขังชายนะครับวัยหกสิบเอ็ดปีครับท่านผู้ชมครับมีอาการปวดท้อง
ค่ะ
ตั้งแต่นะครับช่วงวันที่ สามถึงสี่ พฤษภาที่ผ่านมาครับตามระเบียบปฏิบัติทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพจะให้ยาแก้ปวดท้อง
คือในเบื้องต้น
ครับเพื่อบรรเทาอาการ
ก็เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนค่ะ
ครับ นะครับเมื่อสอบถามนะครับได้รับรายงานว่าอาการยังไม่ดีขึ้นครับท่านผู้ชมครับจึงได้มีการสั่งการให้ผู้บัญชาการเรือนจำนะครับนำตัวอากงไปรักษาที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ครับท่านผู้ชมครับตั้งแต่วันที่สี่
อืมตั้งแต่วันที่สี่ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้เสียชีวิตเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ครับด้วยอาการป่วยที่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตยังต้องรอการชันสูตรพลิกศพกันนะครับ
อืม ต่อไปนั่นเองนะคะไปดูเรื่องของอากงก็ถูกจับกุมตั้งแต่วันที่สามสิงหาคมปี
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะแล้วก็ถูกคุมขังสองเดือน
ครับ
ก่อนที่ศาลจะอนุญาตให้ประกันตัวแต่ว่าหลังจากที่อากงหรือว่านายอัมพลเนี่ยไปรายงานตัวเพื่อที่จะรับทราบคำสั่งฟ้องของอัยการในวันที่
ครับ
สิบแปด มกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยศาลก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวอีกจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะแล้วแม้ว่าจะมีการพยายามยื่นขอประกันตัวอีกหลายครั้งก็ตามนะคะด้วยเหตุที่
ครับ
เกรงจำเลยจะหลบหนีนะคะ
ครับ
ก็ไม่ได้รับการอนุญาตนั่นเองนะคะส่วนการพิพากษานั้นค่ะในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ศาลก็ได้มีคำตัดสินนะคะจำคุกอากงหรือว่านายอัมพลเนี่ยยี่สิบ
ครับ
ปีนะคะ
ครับ
แล้วก็จากการส่งข้อความสั้น เอส เอ็ม เอส อย่างที่ได้บอกไปนะคะเข้าข่ายเรื่องของการหมิ่นสถาบันแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับ
ครับ
คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับ
นะคะไปเข้าเครื่องคุณอภิสิทธิ์ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ครับ
ในช่วงนั้นก็อย่างที่ทราบกันเป็นช่วงของที่มีเหตุสลายการชุมนุมที่เกิดขึ้น
ครับ
นะคะแล้วก็ในสมัยที่คุณอภิสิทธิ์นั้นดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะคะ
ครับในช่วงนั้นที่ผ่านมานะครับซึ่งวันนี้ครับทนายของคุณอากงนะฮะหรือคุณอัมพลนะครับก็ได้มีการโพสต์บน
ค่ะ ค่ะ
Facebook
อืม
คือทนายอานนท์นำพาครับท่านผู้ชมครับทนายความนะครับของสำนักกฎหมาย
ค่ะ
ราษฎรประสงค์นะครับโพสต์ใน Facebook ชื่ออานนท์นำพา
ค่ะ
ระบุนะครับว่านายอัมพลตั้งนพคุณหรืออากงอายุ หกสิบเอ็ด ปีนะครับผู้ต้องขังคดี
อืม
นะครับหมิ่นเบื้องสูงถูกจำคุก ยี่สิบ ปีนะครับ
เห็นบอกว่ามีความพยายามในการยื่นขอประกันตัวมาถึงแปดครั้งเลย
ครับ ครับ แปดครั้งครับท่านผู้ชมครับแต่ก็ไม่ได้รับการประกันตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ อืม แล้วก็พยายามเรื่อยมาจนในที่สุดก็
ครับ
มาถึงวันนี้ที่อากงก็เสียชีวิตไปซะก่อนนั่นเองนะคะเขาบอกว่าก่อนหน้าที่อากงจะเสียชีวิตนั้นก็ได้เคยเขียนจดหมายใช่ไหมคะหลังจากที่ทราบว่าหลังจากการยื่นประกันพอทางทนายความเห็นว่าการยื่นประกันเนี่ยอาจจะไม่ไม่สำเร็จแล้วเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ก็มีแนวความคิดในเรื่องของการขอพระราชทานอภัยโทษนะคะอากงเองพอทราบข่าวเรื่องนี้ก็ดีใจแล้วก็มีการเขียนจดหมายด้วย
ครับ มีการเขียนจดหมายมาถึงทนายความคุณอัมพล
ค่ะเนื้อหาของจดหมายว่ายังไงบ้างคะ
คือ เนื่องจากว่าทนายความอานนท์นำพานะฮะก็มาดูแลเรื่องของคดีความเกิดเป็นความรู้สึกที่เข้าใจเห็นใจซึ่งกันและกันแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับคุณ อากงเนี่ยนะฮะหรือว่าคุณอำพลก็ได้มีการเขียนจดหมายไปถึงคุณอานนท์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ คุณอากงนะฮะได้เขียนจดหมายนะสวัสดีครับคุณอานนท์ก่อนอื่นต้องขอโทษด้วยที่ผมเขียนจดหมายไปหา ไม่เขียนจดหมายไปหาเลยเหตุเพราะว่าผมเขียนไม่ค่อยเก่ง
อืม
คิดอะไรไม่ค่อยออกสายตาก็ไม่ดีเลย
อืม
อายุก็มากแล้วเลยไม่ค่อยอยากเขียนกับหลานๆของผมที่ผมรักมากเนี่ยผมก็ไม่เคยเขียนไปนะทั้งๆที่คิดถึงพวกเขามากๆนะครับอาจเพราะว่า
อืม
คุณหนุ่มนะฮะซึ่งเป็นนักโทษในเรือนจำเนี่ยเข้ามาทำหน้าที่แทนผม
อืม
ผมก็เลยได้เขียนนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็บอกว่าผมเองเนี่ยสบายดีโดยเฉพาะช่วงนี้รู้ข่าวว่าคุณอานนท์จะนำเรื่องขออภัยโทษรายบุคคลให้พร้อมๆกับเพื่อนครอบครัวหนึ่งหนึ่งสองทั้งสิบเอ็ดคนผมดีใจและมีความหวัง
อืม
มากๆนะครับที่จะรับอิสรภาพในเร็วๆนี้
คือตอนนั้นเนี่ยอากงมีความหวังแล้วนะ
ครับ ครับ
หวังว่าจะได้รับอิสรภาพนะคะ
ครับ นะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าคดีอย่างผมนะไม่มีทางที่จะนิรโทษกรรมกับเขาหรอกทุกวันนี้ผมก็ออกกำลังกายตอนเช้าทุกวันเป็นการพูดถึงทนายความ
อืม อืม
พูดถึงการเป็นอยู่ในเรือนจำนะครับท่านผู้ชมครับแล้วคุณอานนท์นะฮะ
ค่ะ
คุณอากงเนี่ยนะครับก็ได้พูดถึงคุณอานนท์เอาไว้ว่านะครับคุณอานนท์อย่าได้กังวลที่ผ่านมาผมยอมรับว่าผมเหนื่อยมากๆเหนื่อยที่จะมีชีวิตอยู่เหนื่อยที่จะต่อสู้เพื่อค้นหาความยุติธรรมให้กับตัวเองและคนในครอบครัว
อืม อืม อืม
ผลหมดผมหมดกำลังใจหลายครั้งนะครับอากงกล่าวนะครับคิดถึงลูกเมียและหลานๆก็มีแต่คุณหนุ่มซึ่งเป็นเพื่อนนักโทษเนี่ยคอยที่จะให้กำลังใจ
ค่ะ คืออากงเนี่ยก็จะบอกว่ามีความรู้สึกสิ้นหวัง
ครับ ครับ
มีความรู้สึกท้อหลาย
ครับ
ๆ ครั้งที่อยู่ในในเรือนจำนะคะแต่ก็
ครับ ครับ
มีเพื่อน
ครับ
ที่อยู่ร่วมในในในเรือนจำด้วยกันที่ชื่อว่าคุณหนุ่มคุณหมี
ครับ ครับ
คุณสุริยัน แล้วก็คุณไมตี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็เป็นเพื่อนๆที่ชื่นชอบคนเสื้อแดงด้วยกันนี่แหละ
มีอุดมการณ์ในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยครับ
อ่าก็เลย อากงใช้คำว่าจะมาคอยชาร์จแบตให้ผมอยู่เสมอคือให้กำลังใจ
ครับ ครับ
ทำให้รู้สึกว่า เอ้ย ฉันต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป เพื่อที่วันหนึ่งอิสรภาพ
ครับ ครับ
วันนั้นจะมาถึงอ่านั่นแหละค่ะ
ครับหลายๆครั้งอากงก็เขียน
หรือว่าก็อยู่ด้วยความหวังมาโดยตลอด
เขียนจดหมายนะฮะถึงถึงทนายความนะครับบอกว่าวันนี้หมดกำลังใจคิดถึงลูกเมียคิดถึงหลานๆนะครับแต่ว่าคุณอานนท์ไม่ต้องห่วงผมนะครับ
ค่ะ อืม
ผมจะพยายามอดทนมีกำลังใจต่อสู้ต่อไปผมจะได้กลับไปอยู่กับหลานๆกับลูกกับเมียเสียที
ค่ะ
ผมบอกตรงๆเลยนะครับว่าผมคิดถึงหลานๆมากๆที่สุดเลยครับผมเขียนจดหมายถึงหลานที่ไรผมก็น้ำตาไหล
อืม
ทุกทีเลยเลยไม่อยากเขียนไปหาคุณอานนท์ครับฝากกราบขอบพระคุณที่มาเยี่ยมให้กำลังใจผมฝากขอบคุณประชาชนนักโทษหนึ่งหนึ่งสองทุกคนด้วยครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผมจะได้รับข่าวดีในเร็วๆวันนี้ครับขอขอบคุณครับนะครับลงชื่อนายอำพลตั้งนพกุลครับท่านผู้ชม
อืม ค่ะ อืม ก็เป็นเรียกว่าเป็นจดหมายฉบับสุดท้ายนะคะ
ครับ ครับ
ที่อากงเนี่ยได้เขียนถึงทนายความ
ครับ
คือคุณอานนท์ คือทนายความนี่ก็จะมีคุณอานนท์แล้วก็คุณเมย์อีกท่านหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
ที่คอยดูแล ผลักดันขับเคลื่อนในเรื่องของการที่จะขอประกันตัวให้กับอากงคือพยายามช่วยกันทุกวิถีทางมาโดยตลอดนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
ก็วันนี้ก็คงจะมาถึงวันที่พวกเขาคงจะต้องมานั่งคุยกันแล้วล่ะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะทำกันอย่างไรต่อไปนะคะสำหรับเรื่องของอากงส่วนทางด้านของครอบครัว
ครับ คือ ครับ ครับ
นะคะไม่พูดถึงไม่ได้ทีเดียวค่ะภรรยาใช่ไหมคะนางรสลินตั้งนพคุณนะคะก็
ครับ
พูดถึง สั้นๆนะคะพอมีผู้สื่อข่าวไปถามตอนนี้คือเราเข้าใจคนที่อยู่ในอารมณ์ของการที่เพิ่งจะสูญเสียสามีไปผู้สื่อข่าวไปถามก็พูดสั้นๆว่าเดี๋ยวขอตั้งสติก่อน
ครับ ครับ ครับ
ก็บอกเท่านั้นนะคะก็ตอนนี้ยังไม่ขอพูดอะไรนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการจัดการศพของอากงเนี่ยตอนนี้ขอปรึกษากับลูกๆนะคะเพราะว่าตอนนี้อากงเองก็เคยมีอาการป่วยเป็นมะเร็งในช่องปากมาก่อนถูกคุมขังนะคะแล้วก็เมื่ออยู่ในเรือนจำก็มีอาการป่วยกำเริบท้องบวมมีอาการปวดท้อง
ครับ
ก็เป็นอาการที่เกิดขึ้นก่อนที่ถูกนำตัวส่งรักษาในโรงพยาบาลแล้วก็มาเสียชีวิตลงในช่วงเช้าก็ถือว่า ทางครอบครัวเนี่ยก็ไม่คาดคิดนะคะว่าอากงเนี่ยจะมาเสียชีวิตในเร็ววันอย่างนี้คิดว่ากำลังอยู่ในกระบวนการของการรักษาพยาบาลของทางโรงพยาบาลอยู่ก็อย่างที่ทราบว่าทางเรือนจำเนี่ยพอเห็นว่าสภาพร่างกายหรือสภาพอาการของอากงเนี่ยไม่ดีแล้วเนี่ยก็ส่งไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
อ่านั่นแหละก็อย่างที่บอกไปแต่ว่าพี่พ็อกเก็ตเล่าให้ฟังนะใช่ไหมคะว่าตอนที่ภรรยาของอากงเนี่ยไปไปรับศพ
ครับ
ภรรยาคุณคุณรสมาลินเนี่ยพูดว่าอะไรคะ
นะครับ นะครับก็มีรายงานข่าวนะครับว่านางรสมาลินภรรยานายอัมพลนะครับท่านผู้ชมหรือเขาเรียกว่าป้าอุนี่นะฮะก็ได้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวหลังดูศพสามีนะครับโดยกล่าวว่าแกเคยบอกว่าถ้าแกไปก็เอาไว้ที่วัดด่านนะ
อืม
นะครับแกจะดูแลหลานเองเรื่องเรื่องการเสียชีวิตดิฉันไม่ทราบแต่คิดแต่ติดใจเรื่องอื่นมากกว่าว่าทำไมคนแก่อย่างอากงต้องมาติดคุกทรมานแบบนี้ นะครับภรรยาของนายอัมพลนะครับทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านที่หน้าที่คุกนะครับโดยกล่าวนะครับว่า
อืม อืม ค่ะ
กลับบ้านเรานะ ตอนนี้เขาปล่อยตัวลือแล้ว
อืม
นะครับครับ
ค่ะ
ครับ เอาละครับในขณะนี้นะครับ
ค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะว่า วันนี้เนี่ยหลังจากที่
ครับ
ได้รับทราบข่าวกันนะคะของการเสียชีวิตของอากงเนี่ยบรรดาคนเสื้อแดงต่างๆเนี่ยก็มีการไปรวมตัวกัน
ครับ ครับ
นะคะที่บริเวณหน้าศาลอาญาใช่ไหมคะ
ครับ
โดยก็มีอาจารย์
อาจารย์หวานนะฮะ
อาจารย์หวานนะคะรองศาสตราจารย์สุดารังกุพันธ์เนี่ยแหละค่ะซึ่งเป็นอาจารย์ประจำคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็ไปรวมตัวกันเรียกว่านัดรวมตัวกับกลุ่มคนเสื้อแดงแต่งชุดดำแล้วก็มีการจุดเทียนด้วยนะคะเดินทางไปที่บริเวณหน้าศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเพื่อที่จะ
ครับ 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 ครับ
เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับอากงนั่นเองนะคะ
ครับ
ตอนนี้ มีเสียงเจียวจ้าวเลยนะคะตอนนี้เราได้สายจากทางด้านของอาจารย์หวานแล้วนะคะอาจารย์สุดารังกุพันธ์อยู่ในสายแล้วนะคะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
นะครับ ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์คะบรรยากาศที่บริเวณหน้าศาลอาญาเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
อาจารย์ครับ ครับ
ตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนมากันหลายร้อยคนแล้วนะคะ
ครับ
ก็คิดว่าคงอาจจะมีเป็นถึงคนนะคะ เพราะว่าทยอยตามกันมา เนื่องจากเพิ่งทราบข่าวกัน ก็เป็นข่าวที่พวกเราเศร้าเสียใจแล้วก็ เรียกว่าช็อกไปตั้งแต่เช้านะคะ
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ที่เกิดเหตุการณ์ค่ะ ก็เราก็ หวั่นใจว่าวันหนึ่งมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่พอมันเกิดขึ้นจริง ๆ มันก็ไม่สามารถไปตั้งรับได้นะคะ กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ อาจารย์ได้มีโอกาสพูดคุยกับญาติญาติของอากงไหมคะ
ครับ
ก็ก็มีโอกาสอยู่กับทางพระอุภรรยาของอากงตั้งแต่เช้านะคะ
ค่ะ
ครับ
เอ่อได้พูดคุยกันเรื่องอะไรบ้างคะอาจารย์
ก็เราก็คอยดูแลให้ ทาง ภรรยานะคะพระอุได้เข้าไป คารวะศพของอากงนะคะ แล้วก็ได้ไป
ครับ
ดูแลเรื่องของการชันสูตรพลิกศพ
ครับ
นะคะ แล้วก็คณะกรรมการที่จะต้องมีการผ่าศพพิสูจน์ในตอนบ่าย
ครับ
อืม
ในตอนตอนตอนเช้าวันพรุ่งนี้นะคะเราก็กำลังอยู่ในขั้นตอนนี้เพราะว่าเป็นการเสียชีวิต
ครับ
ค่ะ
ของนักโทษก็จะมีขั้นตอนของทางราชทัณฑ์
ครับ
ค่ะ
นะคะ ที่จะต้องมีการชันสูตรพลิกศพค่ะ
ครับอาจารย์ครับการมารวมตัวกันหน้าศาลอาญาในวันนี้ครับอาจารย์ครับต้องการจะสื่ออะไรครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ก็ก่อนอื่นก็คือเป็นเป็นการมาร่วมกันไว้อะไร
ครับ
ให้กับความสูญเสียนะคะ ของพวกเราประชาชน
ครับ
อากงก็เป็นเหยื่อของอธรรม เป็นเหยื่อของกระบวนการอายุติธรรมนะคะที่
ครับ
ใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองอันเป็นมาตราเป็นกฎหมายที่มีความอำมหิตนะคะ อย่างที่เราเห็นก็คือท่านเป็นเหยื่อจริงๆท่านเป็นคนที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ ที่เขียนภาษาไทยแทบจะไม่ได้นะคะ ไม่ค่อยคล่องนะคะ แต่ถูกกล่าวหาว่าส่ง เอส เอ็ม เอส ไปถึงเลขานุการของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับ
มีข้อความหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะคะซึ่งแทบจะ
ครับ
เอ่อมันเป็นไปไม่ได้นะคะ ที่คนอย่างอากงนะคะจะไปกระทำการอย่างนั้นนะคะ แล้วก็การพิจารณาคดีทั้งหมดก็ไม่ได้ให้ความเป็นธรรม
อืม
ทั้งทั้งที่อากงเองก็ไม่เคยส่ง เอส เอ็ม เอส แม้แต่ครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับ
ศาลก็ไม่เคยเห็นหลักฐานว่าอากงเคยมีพฤติกรรมในการส่ง เอส เอ็ม เอส รวมทั้งพฤติกรรม อื่นๆนะคะศาลก็ไม่นำมาพิจารณานั่นก็คือการเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีนะคะ มีการที่อากงนั้นก็เป็นผู้ที่ไป